ครับ ผมมาจอดพักรถนะครับ บนทางจะกลับบ้านนะครับ ที่ไปบ้านสบปังนะครับ ก็แวะมาถ่ายคลิปนิดหน่อยนะครับ ครับ ดูภูมิประเทศนะครับ ขึ้นกลับบ้านนะครับ สวยๆ นะครับ มาจอดพักรถนะครับ ครับ จอดบนเนินนะครับ ทางขึ้นนะครับ ทางลงนะครับ ทางลงนี่ครับ หมู่บ้านชาวบ้านมาทำสวนอะไรกันอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่หุบเขานะครับ สูง จากอำเภอเวียงป่าเป้า แยกขวามาก็ 53 โล ใช้เวลาชั่วโมงกว่ายังไม่ถึงเลยนะครับ ยังไม่ถึงสบปังนี่ครับ ปลูกต้นไม้กันครับ ดูสิครับ ดินสไลด์ ดินสไลด์ก็มีนะครับ ครับ หุบเขาลึกลงไปเลยนะครับ เห็นหมู่บ้านไกลๆ นะฮะ เนี่ยเขามาปลูกลำไยมะม่วงกันนะครับนี่ กำลังพ่นยาเลย ผมก็มาพักรถหน่อยหนึ่ง ครับ ดูสิครับ ดูภูเขานะครับ ทางน่ากลัวมากนะครับ หักข้อศอกตลอดทางนะครับ ระยะทาง 53 โลก็ประมาณ 2 ชั่วโมงกว่านะครับ จะถึงอำเภอพร้าว ถึงอำเภอพร้าว นี่ครับ จอดรถมาถ่ายคลิปให้ท่านดูนะครับ ครับ ดูทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายไว้ตลอดทางนะครับ